กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดียามแลงพี่น้องมื้อนี้เฮากะ สิมาอัปเดตทางเฮือนนางเบยกันคือเก่าพี่น้องเนาะเห็นทางเพิ่นน่ะมาส่งไม้แล้วเนาะพี่น้อง ไป อ่า ไม้หยังเพิ่นมาส่งพี่น้อง โอ้เพิ่นมาส่งไม้แล้วพี่น้อง จอดจึกโอ้
เอาแม่ดูไงดิเป็นหนึ่งบ่บ่แล้ว
โอ้รถ
ได้ปะ
ว่าว่า ว่าอยู่ดังดังตู้
ตัวรถเพิ่นนี่บักใหญ่เริ่มเทิมพี่น้องเบิ่ง อ้าว คักอะไรเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาส่งไม้
มาเถอะ พูดปะนะ โอ้หนักไม่
พอดีเลยสั่งบัวใหม่นี่บาวสัญญาสั่งให้เจ้าสี่เม็ดนี่
เออ
นี่ว่ะ
ไม่จิกนะ
แม่นมันแปลกหน้าดี
โอ้
เล่นเอาเนี่ย
เป็นไม้มุงเด้
น้องลูก
โดดโดดโดด
เอาสบายดีเด้อสั่งบัวสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยโดยพี่น้องเอ้ย โอ้คักเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> คักอะไรพี่น้อง
อ๋อ
อ่ามันมีมุติ
เถอะ
ไม่จิกซ้ำ
ไม้จิกเนาะ
ไม่จิกบ่นี่ คักอะไรพี่น้อง
ใช่ว่าไม้มีแทมบ่
แถมตัวนี้คันมันนี่
โอ้แถมขันมันเนาะ
เออ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
คันมัน ไล่ว่าสิบโต
อ๋อแถมคันหนึ่ง
ตัวนี้ไม้ไม้ตัวนี้เนาะไม้ยังอันนี้คักอะไร
ทำเพิ่นใหม่ช่างนะ
จากไม่เราคนฮะ
ไม่ได้
เรียวดอกนะ
ซื้อใหม่บ่
เออชื่อใหม่
ชื่อใหม่อันนี้ใหม่ยัง
ชื่อไหม
เรื่องเที่ยว
ไม้แดง
เรื่องนั้นนะชื่อทอมมายังเขา
ลวงทอม
เออไม่ทม
เออไม้ทม
เออไม่ทมมันทมกันเหรอ
เออไม่ทม
ครับนี่แหละ
งามเนาะ
ว่าภาษาลาวก็คือกัน
แม่
ตัวนี้นี่ให้เขาตัดเอาเด้อคนพิเศษยังก็ยาแต่เขาไล่ใส่ว่าเป็นสิบโตใส่ตัวนั้นคัน
โดย
เรือแล้วเออ
สันแบบนั้นเอาเลื่อยยาวเลยเด้
โอ
บอกช่างเพิ่น้แล้ว
โอเค
มีแต่
เนาะ
โอเค
ตัดเอา
พี่น้องเนาะ
สร้างไกลๆไปแล้วก็ตัดเอาเนาะ
มีแต่ตัดเอา
ไม้ตัวนี้พี่น้องเพราะว่าช่วงตอนนั้นบ่าวบัวได้สั่งไม้ห้องน้ำราคาห้องน้ำแต่ว่า อ่า ทางเฮือนเพิ่นบ่พอก็เลยอายเพิ่นเอาก่อนนะพี่น้องเนาะ
โดยแม่นบาสัญญาเอาของสร้างบัวก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นบ่อยากขา
แต่จริงเราก็ใส่ แม่น แม่น
ก็เลยว่าไม้สร้างบัวสามเมตรป้ายเนาะ
แม่น
เฮาให้สี่เมตรไปเลย
<laughs> ที่เหลือตัดออกเนาะ
พี่น้องเอ้ย โดยที่เลือตัดออก
โอ้โทษที
สาม สี่ห้าหกเจ็ดยังบ่พอเนาะ
บอมอยู่เทิงนี่เด้
อยู่เทิงเลยบ่
โดยอยู่เทิงนี่
โอ้
เอออยู่เทิงนี่
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นป้ายอยู่เทิงละลายหนึ่งเด้
เร็วเอาลงให้ดูหน่อย
ของเจ้าเก่าแม่นบ่
เก้า
แป้นสามมันแป้นเท่าไหร่สี่
แม่ สี่
เออแป้นสี่
เป็นลมเป็นลบ
โดยรวมหมดจักโต้ของเจ้า
สิบสาม
สิบสามกับบ่แม่นและ
<laughs>
เก้าใส่สี่
สิบสาม
กระทึกแหละสิบสามเนาะ
แม่ ไม่ยังนะนี่นี่นี่ ตัวนี้นี่นี่ยังเขาเอิ้นนี่
ปัดไส้
สิบแปด
ปันซ้ายวะ
เออปัดไส้ปัดไส้กับปัดลม
สิบแปด แม่
มันใส่สี่แผ่นตัวนั้น
โดย ถึกแล้ว สี่แผล
ของสองบัวสี่
ต้องสั่งบัว
เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ เออ หูเนาะ
เรียกว่าครบไปที่เรียบร้อยเนาะ
เออ
เรียบ เรียบร้อยเพิ่นเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย ทางไอ้สร้างเพิ่นกำลัง โอ้เพิ่นกำลังแอมเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออครับขอบใจหลายๆใจเหมือนกัน
เออมียังสิบอกบอกต่อเพียงเลย
มียังอ่ะโทรหาใหม่สั่งใหม่
โอเคได้
ใจขอบใจ
ยังกันนะฮะ
ฮะ
ฮะ
เครื่องยกไม้
เครื่องยกไม้ คนยกก็ได้บ่เนี่ยฮะ
โอ้ เครื่องยกไม้
ติดดูมันเป็นเสียงรถจักรนี่
แล้ว เสียงจัก
ติดมันซื่อๆก็ได้บ่
ได้เลย
ติดให้ฟังหน่อยดู
อ่ะเรา
มันก็เราให้ปะมันก็ให้บอกเลย
เออ
ยังไง
เอาเหล็กมันเด้
อ๋อโธ่สบายไม่เละเท่าไรเฮ้ยนี่ฮะ
สองหมื่น
สองมือ
ช่องหมื่น
เออ
ซ้ำนี่นี่ช่องหมื่น
แม่น
หรือว่าซื้อแต่ด้นแหละ
เดี๋ยวนี้ก็สองหมื่น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สองหมื่น
จักเก่าๆนี่ช่องหมื่น
อ่ะบ่เกี่ยวจักนี่แต่ตัวนี้นะจัก
อ๋อแพงตัวนี้
จักนี่ต่างหากเลย แต่เราซื้อซื้อ
ของจีนนะคือว่าสี่ล้าน
มีแต่นี่นี่ช่องหมื่น
อืม
อ๋อโถมันขึ้นบ่ใหม่บักไงนี่
คือทำไมก็คือ
ซ้ำพอ
ซ้ำพอพูดขึ้น
อืม
ป้า
อ๋อ
คันของจีนนั้นโตราคาสี่ห้าล้านบ่ขึ้น
แสดงว่าของแท้นี่เนาะของแท้
ผักเนาะสังบัวเนาะ
เบิ่งสิดึงไว้พี่น้องมันบ่ไปค่อยดึงพี่น้องนี่ดึงไว้ดึงไว้พี่น้อง บ่อยู่ เรียบร้อย
แตกบ่
วิทย์บ่วิทย์เรียบร้อยวิทย์วิทย์หน่อยหนึง ว้าทางเพิ่นน่ะใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
แห่งแกนของสังบัวบ่พ่อเนาะสังบัว
เออ
ไม่หรอก
เดี๋ยว
โอ้มันสิสู้คือคน
เป็นหยังดอกเพิ่นเพิ่นแถมอยู่สี่ก้อนเหลืออยู่
แตกจักก้อนสร้างบัว
สี่
ดีบ่
แม่น
ก่อนเท่าไรนี่
โอ้เงินมาให้บ่
ก่อนห้าแต่ว่าเพิ่นแถมแล้วตอนนั้น
ตื่มแถมมาเด้อ
อ่ะขอบใจขอบใจ
เอาไว้ได้อยู่เลย มันตัดตาคนยังตัดอยู่สนามบันไว้เนาะ
แต่หลายก้อน
เอาไว้ในต่างกู อันเด็กคุณหมด
แตกว่ะ
อืม
แตกก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นต่อเอาหั้นแหล้วเนาะคิดว่า
นี่ใช้เอาไว้ในนี้
วิทย์หรอกครับ
เพราะว่าทางมันแคบเนาะ ทางแคบ
ย่ามันแหละอะไรมันเกี่ยวกันดิ
บ่หั้นเพิ่นถอยทางนี้ก็ดีคือกันนี่ ถอยทางนี้มันก็ยังไปทางพุ่นแต่ว่ามัน
เอออันนี้เขาก็ชอบเอาไว้ที่นี่
อืม
แห้งของแม่น้องเบ้ย
ยานได้เหรอนะเด็กมุนมันได้
แตกว่ะ
มันชูนแห้งเนาะ ถ้าเขาเห็ดบางๆเด็กเขาไปตั้งไว้วันนี้มุนหมด
อืม อ่ะเพิ่นก็สิมา เอาตัวนี้มาเพิ่นก่อน เพิ่นศูนย์ให้หนึ่งคือว่าศูนย์มันอยู่ไกลกันนะ
ฮะ กว้างเติบนะส่วนควาออกทางพุ่นกระลายแต่
อืม
ทางใหญ่เนาะ
ศูนย์ให้หนึ่ง
แลบในบ่แม่นะ
แตกมา
เออแลบยับไปขุดอีกต้องสั่งบัว
แม่น
มันแตกมาแล้ว
ปกติแล้วอ่าทางรถเพิ่นมันใหญ่ดิเนาะ
ทางรถมันใหญ่เนาะ
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้
มันก็ศูนย์นิดนึง
นั่นแหละต้นนั้นถ้ามันอยู่ไปสันละกะยาแม่เอาแต่ต้นมันหล่มหันเอาไว้แล้วก็มาเอาทางหนานี่เนาะ
แม่นแม่น
ทางนั้นบ่เลี่ยนก็ได้น้องเอ้ย
อืม อืม กาคอยบัก
เอาพี่น้องตอนนี้
ไปยืนท่าเบีย
ทางพ่อเพิ่นกำลังเก็บตะปูเนาะสบายดีพ่อ
ท่าเบียที่ว่าสิมาจากโมง
จ้ะสบายดี
เฮ็ดหยัง
เก็บเราเก็บตะปูไว้
โอ้เลาะเก็บตะปูเอาสบายดีทางแม่เนาะ
สบายดี
โอ้เพิ่นเลาะเก็บอ่ะตะปูพี่น้องยัน
ไม่เสียเก็บตะปูไปน้ำ
แม่นแม่น
ผมที่จะมุ่งมา
เป็นสบายมันมันไม่ค่อยเกลียดเนาะ อนามัยไปพร้อม
ก็คือว่าแหละบ่เจ้าก็เบิ่งเอาเองอยากเรียกแล้วก็หยุด
อ๋อ ต้นมะม่วงเป็นได้ใหญ่ไปทางพี่แล้วบ่
โดย
ว้าเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้อง
ใหญ่แล้ว
โอ
ไง้ ใช้หน้าบ้าน
ใหญ่ โอ้โอ้แม่นแม่นแม่นใส่หน้าบ้านแล้วมันจึงถึกเนาะ ว่าเจ้าคือบ่ปลูกเออทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ดีคือกันถ้ามันเป็น
นั่นก็บักม่วง
เลิกอยู่บ่เจ้าขุดนี่
ฮะ
เลิกอยู่บ่เจ้าขุด
ลัก
เลิก
เขาเจ้าแช่มาไว้นะฮะยัน
บ่มันเลิกอยู่บ่วะ
เลิก
โอ้ ยันว่าขุดบ่เลิกมันสิตายไว้อะนะ
อ๋อเลิก เพียงนี้เลย
โอ้
อันนั้นก็เลิก
จักเขาซื้ออยู่ไสนี่เนาะต้นมะม่วงเลย
อ้าเถาเทนมาได้อึ
ฮะ
เถาเทนเขาขายมาได้อึ
อยู่ไสก่อ
สิบบาท
อยู่ไส
เถาเทนมันไม่ค่อยอยู่ฮะนะ
เท่า เออ
เขาขาย
เราอยากได้เบียร์มันพี่น้องเนาะอยากได้มาปลูกในหน้าร้านเรา
เขาเฮ็ดเอาไว้สิบบาทไม่ค่อยเอา
โอ
ปลูกเอาไว้อยู่พุ่นสี่ห้ากก
้ สิบบาทเนาะ
สิบบาทหันหันเงินกี่ก็หกพัน สิบบาท
สิบบาทหกพันกีบ
โดย
โอ้พี่น้องเพราะว่าทางนั้นเขาสิใช้อ่าเป็นเงินไทยเนาะ
โดย
ทางนั้นเพราะว่า
เขาใช้เงินเล็ก อันใดเงินสิบบาทก็ยังในถุง
โอ้พี่น้องเนาะ
แล้วทางเฮาเนี่ยเขาบ่เอา
เขาว้าวทางเขาแม่นไหม
ทางคนเขาเจ้าเอา
เขาว้าวพี่น้อง
ของเขาเที่ยวอยู่เมืองไทยเด้
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าทางท่าแขกมันก็
โดย
สิติดกับไทยแน่พี่น้อง
นั่นแหละ
อ่าจ้ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ปีนี้ปีหน้าแล้วก็มากเลย
อันนี้ป่ะ
โดย
แม่นแม่นแม่นต้นนี่คักอะไร
นี่เด้นี่เด้กำลังมันก็โตออกนี่เด้นี่เด้
โอ
นี่
้
นี่
ยอดมัน
โดยมันสิมากแหละ
มันสิมากบ่
โดยมันมาออกยอดแล้วมันก็มากเลยเลย้
โอ คักอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มักนาวมากแล้วมักนาว
มีแต่ มีแต่จะขุดขุดขุดจังน่ะก็ใส่พุ่นนั่นนี่เนาะ สิปลูกในนี้แล้วบ่
ปลูกเอาไว้นี่นะ
เออหน้าหน้าเฮือนเพิ่นพี่น้อง
ปลูกเอาไว้นี่มักนาวนี่
เอาละพี่น้อง
นี่มากเลยนี่นี่ นี่ นี่
โอ้หมักนาวพี่น้องหมากแล้วเพิ่นว่า
เออนี่เด้ มากคักนี่ นี่
เห็นบ่พี่น้อง ไหวเลยเนาะ
โดย ตัวใหญ่เขาค่อยปิดแล้ว
อื มพี่น้องเอาตัวใหญ่ปิดแล้ว
ปิดใส่แจว
นั่นเห็นบ่
เอา
ได้กินเชยแล้วพี่น้อง
แล้วกินชอบ
ว่าท่านใดฮอดเดือนซ้ำ <laughs> อ่า
เอฟซีว่า ไปบาปทำมาสองมือเลย
<laughs>
เช้าเขาก็แก่เมื่อคืนนี้
เอาพี่น้องนี่ โอ้ยยังอะนะแม่เออ
คนน้ำ น้ำเอาไว้กินอยู่
โอ้บ่นี่
น้ำไม้
หน่อไม้เนาะ
เผาเอาไว้
ใส่ชาบกลับมาเฮ็ดก่อน
เอาไว้
โอ
เอาไว้ให้
้
ช่างกินบะอื่น
โดยโดยโดย
จีกแล้วก็ต้มใส่ยานาง
โอ
ใส่น้ำปลาแดกใส่มะนาว
้ บ่แม่นเขาเอิ้นว่าซุป แม่นบ่
เออ
ซุปหน่อไม้หั้นนะพี่น้องเอาสบายดีเดี๋ยว
น้ำไม้
สบายดีไหม สบายดีเอาหน่อยได้สบายดีสบายดีไหม
บายดีลูกบายดี
สบายดีไหมโอ้นั่นน่ะเนาะ
มา มากินแน่เฮ้ย
อ่
กินพวกแก
โอ้จะมีมาแต่กะเลอเนี่ย
า
เขานั่นแหละ
โอ้ไม่แห้งเด้
ตอนเขาเย็นเล็กน้อยแล้วก็ ไม่ต้องกินหลาย
ที่ทานยัง
กินไล่บ่ได้เนาะ
บ่
แซ่บแล้วเนาะ จะมีมัชลีจะไปได้เฮ็ดจะให้ชวนก็มีมัชลี
อืมโต
นั่นเอง
แซ่บป่ะ อันนี้ แซ่บป่ะ แซ่บ ป้าเพิ่นว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่าเราทางพอมันกำลังยกอ่า
คนน้ำ
ขนน้ำนะพี่น้องเพิ่นมาส่งเมื่อกี้
ใส่แบบนั้นเด้ใส่แป้นเด้ เฮ็ดให้เด้อ
พ่อจงกระบะไปเลยนาง เฮ็ดอยู่นี่แหละ
อ๋อ บรรยากาศช่วงแรงๆให้พี่น้องเอ้ย ทางไอ้สร้างเพิ่นก็ได้ เป็นได้เมื่อยว่า
เออธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
<laughs>
น่าจะมื้ออื่นน่าจะ
สำเร็จ
พักอันนั้นเฮ็ดแต่เช้าตอนเที่ยงน่าจะไปนั่นแหละ
โอ้ โอ้ไปปลงศพ
เออเทศกาล
ไปสงสการเนาะ
แม่น
คนเสียชีวิตในในบ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เราก็ พี่น้องพี่น้องกัน
โอ้พี่น้องบ่
เออไม่พี่น้องกัน
โดยโดยทางไอ้สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไวทันใจให้พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้อง อืมแล้วนะแน่นอน
แล้วแน่นอนเพิ่นว่า
เงินข้างหน้านะน่าจะแล้ว
เฮ็ดก็งามอีกพี่น้องเนาะไวทันใจอีกพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องตอนนี้ก็ เฮามาเบิ่งทางหน้าเฮือนของน้องเบยพี่น้องเห็นบ่ อ่าแค่เฮาเบิ่งส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องงามแล้วเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่น เพิ่นใช้ลูกติ่งบ่บ่แม่นลูกติ่งนะพี่น้องเพิ่นแอมเลยเด้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้คักอะไรพี่น้อง
เดี๋ยวเรามาร้านเนี้ย เดี๋ยวมาร้านเนี้ย เราได้ช่วยซะ นะ
อ่าพี่น้องไอ้สร้างเพิ่นว่างามเนาะเพิ่นว่า โอ้ถมสำนักพอดีป่ะ เหมาะเพิ่นว่า อ่าไอ้สร้างเพิ่นว่า งามเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย คักอะลิ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็มาอัปเดตทางเฮือนน้องเบยกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่บัวก็สิได้เมื่อกันเนาะพี่น้องมันค่ำแล้วพี่น้อง มาอัปเดตคร่าวๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้งามอะลิพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นนั่นให้มันสูงๆอยู่สูงๆ เห็นป่ะพี่น้อง ป้าคักอะไรพ่อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิซูม ดวงจันทร์ให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ เฮ้ย ไปพี่น้องสิประมาณนี้เนาะ เอาก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้บ่าวบัวก็ สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวบัวในเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบัวเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ บ่าวบัวก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง